เรื่องเล่าเขาว่ากันว่าในบ้านทุกหลังอาจมีเสียงที่เราไม่เคยได้ยิน หรือไม่เคยสังเกตจนกว่าบางสิ่งจะเริ่มสื่อสารกับเรา เรื่องราวของนักศึกษาปีสองคนหนึ่งที่มาเรียนในตัวเมือง แล้วเพิ่งได้มีโอกาสกลับบ้านในช่วงปิดเทอม แต่เมื่อกลับไปถึงบ้านเขาก็ต้องตกใจ เพราะบ้านของเขาถูกรีโนเวทซะจนเกือบจำไม่ได้ บ้านของเขาเป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างเป็นปูน และชั้นบนเป็นไม้ เขาอยู่บ้านกับแม่และน้าของเขา เมื่อกลับถึงบ้านทุกๆวันแม่และน้าก็จะออกไปทำงาน ปล่อยให้เขาต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง ท่ามกลางความเงียบงันและบรรยากาศที่แปลกไปจากเดิม ความผิดปกติเริ่มคืบคลานเข้ามาในช่วงกลางวัน ขณะที่เขากำลังจมดิ่งในโลกส่วนตัว เสียงแปลกๆก็เริ่มดังขึ้น เสียงเปิดปลั๊กไฟที่ดังคลิกเบาๆจากชั้นล่าง เสียงน้ำไหลจากก๊อกน้ำบ้าง และบางครั้ง